สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด map นะครับ เออ อันนี้สอนไปหลายครั้งละ วิธีการโหลด map อ่า ของคนอื่นนะ ทุกคน อ่าวิธีการก็คือมาที่ Start ตรงนี้เนาะก็จะมี map ของเราอยู่ครับว่าเรามี map อะไรบ้างเนาะเราก็กดไปที่ More Map ตรงนี้ครับ อันนี้คือการไปดูแกลเลอรี่ทั้งหมดเนาะแล้วก็กด Confirm นะครับ มันก็จะมาที่หน้าแกลเลอรี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้มาที่ข้างล่างสุดตรงนี้นะครับที่ Search นะครับทุกคนครับ ตรงนี้นะครับ ให้เลือกว่าเป็น Creator นะเห็นไหมมันจะสลับได้ว่าเราจะเอาเป็นชื่อ map หรือเอาชื่อ Creator นะครับ ถ้าสมมุติผมใส่เป็น Creator เนี่ยแล้วผมพิมพ์ลงไปเป็นชื่อผมครับ เอส แอล ซี แบบนี้นะครับ กด Search นะครับ นี่ครับ ก็จะเจอว่าชื่อ Creator มีชื่อใครบ้างที่คล้ายๆกับที่เราพิมพ์นะ เสร็จแล้วเราก็กด View เข้าไปครับ มันก็จะโหลดเป็น map ขึ้นมาให้ว่าคนนั้นมี map อะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าบางทีเน็ตเราไม่แรงครับ เปิดขึ้นมามันจะบอกว่า มันจะเป็นรูปคนอ่าคนตัดไม้อะแล้วบอกว่าไม่มี map นะนั่นคือมัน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 ไม่ทันโหลดนะครับ มันโหลดช้านะให้ทุกคน search ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ ก็กด search ซ้ำไปแบบเนี้ยนะครับ แล้วกดวิวอีกทีหนึ่งครับ มันจะขึ้นมาแน่นอนนะทุกคนนะ เสร็จแล้วเราอยากได้ map ไหนเราก็ดาวน์โหลดได้เลยครับ มันจะมีปุ่มดาวน์โหลดอยู่ครับ พอดาวน์โหลดเสร็จมันจะกลายเป็นปุ่ม enter แบบนี้เนาะ เราก็สามารถเอาไปเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับ หรือบางทีเราอาจจะใส่เป็นชื่อ map ก็ได้ครับ อันนี้เป็น creator ใช่ไหมถ้าเรากดเปลี่ยนตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่า map นะครับ ก็เลือกประเภทได้นะว่าจะเป็น map ประเภทไหนครับ แล้วเราก็พิมพ์ลงไปครับ อย่างสมมุติ map เราจะชื่อชื่อว่า Cyber Formula นะครับ ผมก็พิมพ์ไปว่า Cyber Formula นะครับ ดูมันจะเจอไหมนะครับ ไม่เจอนะครับ ต้องพิมพ์เต็มหรือเปล่า กลับบ้านเก่า Cyber Formula โอ้โห ต้องพิมพ์เต็มครับ ถึงจะเจอครับ เอองั้นพิมพ์ชื่อง่ายกว่านะ พิมพ์ชื่อง่ายกว่า ผมบอกเลย เออ เนี่ย ผมพยายามพิมพ์ Hide and Seek แล้วมันก็ไม่เจอเลยนะเนี่ย สมมติผมพิมพ์ Hide อย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะ มันก็ขึ้นนะเนี่ย Hide and Seek เจอ แต่ของเรา อ๋อ มันขึ้นต้นด้วย Hide ครับ มันก็เลยเจอครับ ถ้างั้นพิมพ์ว่ากลับบ้านเก่า ก็ไม่เจอครับ ดู ดูมันทำกับผมทุกคน ต้องพิมพ์เต็มๆเหรอ อ่ะ เออ พิมพ์เต็มๆเจอ โอ้ยอย่างนี้ <laughs> search search โดยใช้ชื่อนี่ยากครับทุกคน บอกเลย search ใช้ใช้ชื่อนี่ยากครับ มันเจอบ้างไม่เจอบ้างอ่ะ ถ้าใส่ตัวอักขระพิเศษเข้าไปแบบนี้ อ่ะ <laughs> มันก็ไม่เจออยู่ดีนะทุกคนนะ search แค่คำว่า formula มันก็ไม่เจออยู่ดีครับ งั้นใส่ชื่อง่ายกว่านะ สรุปละใส่ชื่อง่ายกว่าครับเนี่ย อันไหนที่เราเคย search ไปแล้วบ้างมันก็จะอยู่ใน history แบบนี้ด้วยนะเนี่ย แล้วก็คลิกได้เลยครับ นี่ครับนะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ